สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเลยแหละว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่เน้นหน้าตาแต่ไม่เน้นเนื้อหา
มันถึงเวลาแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เสียที
ภาพยนตร์มันคือ การสะท้อนบางสิ่งบางอย่างไปเหมือนกัน ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ถ้าถ้าถ้าในอนาคตถ้าเขาจะต้องมีเรื่องที่อยากจะเล่าแล้วเขาไม่ได้เล่าหรือต้องเล่าได้แค่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่ภาพยนตร์ไทยถูกกระทำขณะนี้คือความอยุติธรรมที่ถูกกระทำโดยภาครัฐ ที่พยายามควบคุมกดขี่ศิลปะภาพยนตร์
พวกเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นไดโนเสาร์โง่สุดๆ เขามีสิทธิ์อะไรที่ไหน แล้วทำไมเราจะต้องทน
พอจะทำอะไรที่มีสาระขึ้นมา หรือทำอะไรให้มันดูลึกซึ้งและดูมีความฉลาด ก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องอันตราย
คนยี่สิบคนมาบอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้ได้ยังไง คนตั้งหกสิบห้าล้านคน ไม่เคยคิดเลยสากกระเบือไหมล่ะ